สวัสดีค่ะ พบกับ SonyaVariety ค่ะ มาอัปเดตโครงการเราชนะกันนะคะ อาจจะมีหลายคนนะคะสงสัยว่าเงินเราชนะที่ได้ 7,000 บาทนะคะจะสามารถสะสมไว้แล้วก็ใช้รวดเดียว 7,000 บาทเลยได้ไหมนะคะ มาดูคำตอบจากกระทรวงการคลังนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิทโฆษกกระทรวงการคลัง ระบุว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งคัดกรองคุณสมบัติผู้ลงทะเบียน ย้ำว่าประชาชนไม่ต้องกังวล หากคุณสมบัติเข้าเกณฑ์ ก็จะได้รับสิทธิ์ทุกคนแน่นอน โดยจะทยอยประกาศผลคัดกรองคุณสมบัติครั้งแรก ในวันที่ 4 มีนาคม และจะได้รับวงเงินสิทธิครั้งแรกในวันที่ 5 มีนาคมค่ะ สำหรับการใช้จ่ายโครงการนี้ไม่มีการจำกัดวงเงินการใช้จ่ายต่อวัน สามารถสะสมไว้ใช้ได้จนสิ้นสุดโครงการถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 โดยสามารถใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าคนละครึ่ง ร้านค้าเราชนะ และบริการขนส่งสาธารณะ อาทิ รถเมล์ รถโดยสาร รถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์รับจ้าง รวมทั้งเรือโดยสารด้วยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้นะคะ SonyaVariety ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SonyaVariety ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ